สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภกฤษ คณาพันคีรี อยู่ชั้นม ห้าทับสองเลขที่สิบห้าครับ รูปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อและสิ่งต้องห้ามของคนกะเหรี่ยง ที่มีการนับถือตั้งแต่โบราณจนมาถึงตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีการนับถืออยู่บ้าง ส่วนคนเมื่อก่อนคือการนับถือทั้งผี ผีป่า ผีน้ำ ที่ที่เราอาศัยอยู่ หรือที่ที่เราไม่อาศัยอยู่ เพราะว่าคนเมื่อก่อนเขาคิดว่าทุกที่ในป่าที่ที่เราอาศัยอยู่ มีเจ้าที่คอยปกป้องดูแลรักษา แล้วรูปนี้ก็จะเป็นสิ่งต้องห้ามที่เราไม่ควรทำทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จุดที่หนึ่งวัดร้าง ไม่ควรไปขุดไปทำลายบริเวณนั้น เพราะว่าวัดร้างจะมีเจ้าที่คอยปกป้องดูแลรักษา ถ้าคนใดคนหนึ่งทำลาย จะทำให้เสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุ เจ็บป่วยขึ้นแบบไม่รู้ตัว ดังนั้นจึงต้องไปขอขมาให้ให้อาการนั้นหาย จุดที่สองคือแม่น้ำสามศก ห้ามไม่ให้สร้างบ้านที่อยู่อาศัยกลางระหว่างแม่น้ำ เพราะจะทำให้อาศัยอยู่ยาก ไม่สะดวก ไม่มีความสุข จะทำให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในตัว ทำงานทำการไม่ดี ไม่มีเงินเข้าหาตัว จึงเป็นสิ่งไม่ดีที่ไม่ควร และคนสมัยก่อนเขาถือว่าแม่น้ำสามศกเป็นสิ่งไม่ดี จุดที่สามคือสิ่งสิ่งต้องห้ามเรื่องจอมปลวก คนสมัยก่อนเชื่อว่าจอมปลวกเป็นสิ่งต้องห้าม คือห้ามไปขุดห้ามไปจับ หรือไปโดนไปทำลาย เพราะว่าถ้าใครทำเช่นนั้น แล้วจะมีการไม่สบายหรือว่าเป็นไข้เมื่อยตัว จะมีอาการหลายอาการจึงต้องไปขอขมาที่ไปขุดหรือว่าไปทำลายจึงจะทำให้อาการนั้นหาย จุดที่สี่คือเป็นสิ่งต้องห้ามห้ามถมน้ำบ่อ เพราะว่ามันอาจจะไปโดนเจ้าที่ในน้ำหรือว่าผีน้ำถ้าเป็นเช่นนั้นเมื่อไร ก็จะทำให้มีอาการต่างๆตามมา โดยที่เราไม่รู้ตัว ว่ามาจากอะไร จึงต้องไปขอขมาโดยการนำข้าวสารประมาณหนึ่งกำมือ แล้วก็ไปลงในน้ำเพื่อขอขมา แต่บางครั้งอาจจะเลี้ยงไก่สำหรับคนที่มีอาการหนัก จุดที่ห้าคือห้ามซักเสื้อกะเหรี่ยงผู้หญิงกับผู้ชายปนกัน เพราะผู้ชายสมัยก่อนนั้นมีอาคมติดตัวมากมายจึงทำให้ไม่เหมาะสำหรับการซักชุดกะเหรี่ยงผู้หญิงกับผู้ชายปนกันเพราะว่าผู้หญิงมีประจำเดือนถ้าเสื้อผ้าติดกันแล้วจะทำให้อาคมของผู้ชายนั้นเสื่อมเสีย จึงไม่ควรซักด้วยกัน จุดที่หกคือเด็กไม่ควรกินหัวไก่หรือกินข้าวในหม้อ เพราะว่าจะเป็นเด็กซุกซน ดื้อพูดไม่ฟังเกเรไม่ฟังผู้ใหญ่ ไม่ฟังคนอื่น ไม่ฟังพ่อแม่ จุดที่เจ็ดคือไม่ควรเอาครกกับสากแช่ไว้ที่เดียวกัน ถ้าไว้ที่เดียวกันจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ฟุ่มเฟือย จุดที่เจ็ดคือไม่ควรเอาครกกับสากแช่ไว้ที่เดียวกัน ถ้าเอาไว้ที่เดียวกันจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ฟุ่มเฟือย ใช้เงินหายากเงินไม่เข้าหาตัว มีแต่เสียและจ่าย จุดที่แปดคือห้ามข้ามไม้กวาดเขียงมีด คนสมัยก่อนนั้นเชื่อว่าถ้าเป็นผู้หญิงห้ามข้ามไม้กวาดจะทำให้ตอนตั้งครรภ์หรือตอนคลอดลูกจะทำให้คลอดยาก ส่วนเขียงมีดนั้นเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพในการทำอาหารจึงทำให้ไม่เหมาะสำหรับในการข้ามมันจะทำให้ดูไม่ดีไม่เหมาะสมครับ ขอบคุณครับ